ตอนนี้เรามาเปิดซอยเมาส์มอยกันหน่อยดีกว่าค่ะ จะพาไปไขปริศนาดินเค็มกับรายการกบนอกกะลานะคะ
ค่ะ
ส่วนคอเพลงลูกทุ่งค่ะ วันนี้เรามีผลงานของสองศิลปินลูกทุ่งน้องใหม่มาฝากกันด้วย
แล้วก็จะพาไปชื่นชมกับความสามารถของนักแสดงวัยจิ๋วนะคะ น้องใยไหมที่ตัวกระปิ๊กเดียวเนี่ยฉายแววความเป็นนางแบบแล้วนะ
ค่ะ
เมามอย หอยคือแบบไม่อยากเมาอ่ะ
นอกจากจะแสดงละครเก่งแล้ว น้องใยไหมวัย10 ขวบคนนี้ยังฉายแววนางแบบอีกด้วย เพราะเจ้าตัวไปโชว์ฝีมือโพสท่าในงานแฟชั่นโชว์ Easy Laundry ร่วมกับนางแบบในแบบรุ่นจิ๋วอีกเพียบ เรียกว่าเก่งครบเครื่องจนชาวซอยเก้าปรบมือให้ดังๆไปเลยจ้า
เก่งจัง
ใครที่เป็นแฟนลูกทุ่งต้องไม่พลาดติดตาม 2 นักร้องลูกทุ่งน้องใหม่จากค่าย ทีเอ็นมิวสิค คูณ ภูบดินทร์และสง่า วนารักษ์กันนะจ๊ะ ที่วันก่อนเพิ่งบุกมาแนะนำตัวกับชาวซอยเก้าพร้อมซิงเกิลใหม่โปรดลดความเลวและคนจนความหล่อ รู้งี้แล้วก็รีบไปหาเพลงมาฟังกันด่วนๆเลยจ้า
จัดไปค่ะ
มีมาให้ติดตามกันทุกคืนวันศุกร์กับรายการกบนอกกะลา ที่จะพาไปไขปริศนาดินเค็ม โดยเดินทางไปยังจังหวัดสกลนครและอุดรธานี แหล่งผลิตเกลือสินเธาว์มากที่สุด แต่การทำนาเกลือจะมีขั้นตอนอย่างไร และการเปลี่ยนดินเค็มให้อุดมสมบูรณ์ มีการพัฒนาอย่างไร ติดตามได้หลังจบรายการคืนความสุขให้คนในชาติจ้า
ฟินจุ้งเบย
ตอนนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามีเรื่องหัวใจของหนุ่มอาณัฐพลค่ะ ดูเหมือนว่าจะง้อแฟนสาวจียอนเนี่ยไม่สำเร็จซะแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ